สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะคะ ประจำวันที่ 15 กรกฎาคม 65 เนาะ ก่อนอื่นคำเตือนจากทางช่องนะคะ เราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ เป็นการวิเคราะห์ตัวเลขแค่นั้นเนาะ ตัวเด่นของเราก็คือ 6 กับ 9 นะคะ ตัวรองก็คือ 4 กับ 7 นะ 60 61 63 65 68 69 90 91 93 94 96 97 เน้นรูดตัวเด่นเอานะ ถ้าไม่ชอบแนวทางที่เราเขียนให้ก็รูดเอาเด้อ ตัวรองนี้ 4 กับ 7 42 46 47 49 72 74 76 79 547 794 697 498 968 หรือเพื่อนๆจะจับเอาใหม่ตรงนี้ก็ได้นะ 644 66 77 66 996 9449 เนาะ เอา647 469 หรือจะ769 ก็ได้เด้อ 974 เนาะ479 ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามากดติดตามนะคะ กด Subscribe ให้เนาะ ไม่มีใครกดไลค์หรอก มีแต่คนดูเฉยๆ